สวัสดีครับ ผมมะ ยูสคาร์นะฮะกลับมาเจอเจอกันอีกแล้วนะฮะวันนี้มาแต่เช้าเลยนะฮะวันที่ ยี่สิบสาม เดือน เจ็ด สองห้าหกเจ็ด นะฮะเวลาประมาณ สิบโมงเอ้ยเวลาประมาณ เก้าโมงนะครับ ก็มาแนะนำนะฮะเนื่องจากมีรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งเข้ามาใหม่อีกหนึ่งคันนะฮะเพื่อนๆนี่เลยนะฮะเป็นตัว All New Fortuner สองจุดแปด วี ขับสอง Auto นะครับปี สิบห้าจุดสิบหก นะตัวนี้ก็คือมาถ่ายรีวิวให้พี่ๆเพื่อนๆได้ดูก่อนนะฮะราคาเดี๋ยวผมแจ้งอีกทีนะครับมาดูสภาพตัวรถก่อนว่ารถเข้าใหม่นะฮะทางของเราจะเป็นยังไงนะครับคันนี้เข้ามาเมื่อเย็นเมื่อวานนะฮะผมเป็นคนไปซื้อมาเองนะครับตัวนี้ไม่หลักหมื่นด้วยแล้วก็เป็นรถบ้านด้วยซื้อสดไม่มีแวกนะครับใครที่สนใจนะฮะติดต่อหาผมได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่ หรือว่าแอดไลน์เบอร์ผมเบอร์นี้ได้เลยนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปชมนะฮะรายละเอียดของเจ้าตัว Fortuner สองจุดแปด คันนี้นะฮะรบกวนเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้หน่อยนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะฮะว่าคันนี้น่าสนใจไงนะครับ นะที่แน่ๆก็คือรถนะครับเดิมนะฮะรถเดิมน็อตหน้าหลังไม่มีขยับนะก็จะมีริ้วรอยนะฮะปกติอยู่แล้วนะฮะรถสีดำ มีริ้วรอยขีดข่วนนะครับตรงนี้อ่ะเดี๋ยวไปดูเลยนะฮะตัวนี้จะเป็นตัวเครื่องดีเซลนะฮะ สองจุดแปด ลิตร หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้านั่นเองนะฮะมาพร้อมกับตัวเครื่องรหัส ขุนพลัง หนึ่ง จี ดี นะครับไฟหน้านะครับโปรเจคเตอร์ bi-beam นะครับ แบบนี้เลยนะครับมีไฟ daytime มีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้ ตัวนี้ยังเป็นดิสเบรกคู่หน้าดัมเบรกหลังนะครับนะยังไม่ยังไม่ได้ดิสเบรกสี่ล้อนะครับแล้วก็ได้เป็นเบาะไฟฟ้าฝั่งคนขับนะครับอันนี้คือตัวรถที่เข้ามายังไม่ได้ล้างไม่ได้ทำอะไรนะครับก็ริ้วรอยนะฮะที่เห็นชัดๆก็จะมีนะครับนะริ้วรอยตรงนี้นะฮะเดี๋ยวเราแก้งานให้ตรงนี้นะครับผมนะไฟนงไฟหน้าต่างๆเดิมๆนะครับช่วงลงช่วงล่างนะครับเดิมๆนะฮะเดี๋ยวเราล้างทำความสะอาดพ่นกันสนิมนะครับเดี๋ยวก็จะมีริ้วรอยประมาณนี้นะครับนะปกติอยู่แล้วสีดำนะครับยางคันนี้ได้เป็นยางเมสซิสนะครับปี สองพันยี่สิบ นะครับล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด นะฮะดิสเบรก นะครับช่วงลงช่วงล่างต่างๆนะครับเดิมๆนะฮะ นี่กระจกพับปรับไฟฟ้านะครับ กระจกพับปรับไฟฟ้ากระจกด้านหน้าก็เดิมๆภาษีนะครับหมดปีหน้ากุญแจ keyless นะครับ ภายในนะครับแบบนี้ยังไม่เก็บอะไรเลย นะครับภายในยังไม่เก็บอะไรเลยนะครับเบาะนะครับสวยๆ นะครับเบาะสวยๆเลย นะครับ นี่นะฮะในส่วนตัวภายในนะครับ เป็นเบาะหนังสีดำนะฮะ ก็ถือว่าในส่วนตัวเบาะเดี๋ยวเราซักฟอกให้นะครับ นะ ตัวไอ้นี่ก็ไม่มีล้มนะครับนะปีกเบอร์ปีกเบาะนะครับโหมดการขับขี่ Eco Mode Power Mode นะครับ นะ L Auto นะครับ มี Traction Control นะครับ มีตัวจอกล้องถอยหลังนะฮะตัวนี้มี Navigator มาให้เรียบร้อยนะครับ นี่เลยนะครับ พาให้ดูแบบคร่าวๆก่อนแล้วกันนะฮะพี่ๆนะครับ ตัวน็อตเนิร์ดต่างๆ ไม่มีขยับนะฮะ การันตี body โครงสร้างนะครับ ไม่ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะครับผม นะตัวแผงประตูด้านหลังสวยๆเลย นะฮะดูนะครับ สีต่างๆนะสีเดิมๆนะฮะสีเดิมๆเลย บางๆนะครับ สีเดิมๆตะเข็บเม็ดอาร์ต นะครับ เดิมๆนะฮะตรงนี้นะครับผม นะรับประกัน body โครงสร้างนะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะฮะตัวรถคันนี้นะครับ ได้เป็นตัวรถปี สิบห้า แท้เห็นไหม ปี สิบห้า แท้เลยนะครับเพื่อนๆนี่นะฮะปี สิบห้า แท้นะครับ เบาะเบิดต่างๆสวยๆนะพวงมาลัย multifunction นะครับ cruise control นะครับ paddle shift มาให้ นะฮะก็เดี๋ยวให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับ นะฮะตัวคัสซุงคัสซีต่างๆนะครับ นะด้านท้ายก็กันชนนะครับ ไม่มีรอยนะครับ ไม่มีรอยชนต่างๆนะฮะเดิมๆนะครับ ช่วงล่างนะครับ เดี๋ยวเราล้างทำความสะอาดอีกทีประตูด้านท้ายนะครับ จะเป็นประตูไฟฟ้านะฮะ นี่มีที่ปัดน้ำฝนนะครับ มาให้นะครับ ตัวน็อตเนื้อต่างๆนะครับ ไม่มีขยับเลยเห็นไหม นะเดี๋ยวเราล้างทำความสะอาดให้นะครับ เบาะแถวที่สามเจ้าของเขาบอกว่าไม่ค่อยไม่ค่อยได้ใช้เบาะแถวที่สามนะครับส่วนมากจะใช้แค่ สองเบาะหน้า นะเข้ามาดูรถมาทดลองขับกันได้นะครับพี่ๆที่เสรีไทยเจ็ดสิบนะครับ นะรถเพิ่งเข้ามานะ คือผมถ่ายแบบคร่าวๆนะครับ กระจกไฟฟ้าออโต้สี่บานนะครับ เบาะไฟฟ้านะครับ นะนี่กระจกออโต้หมดเลยอ่ะเดี๋ยวดูห้องเครื่อง นะครับ เดี๋ยวเราล้างขัดสีอะไรเรียบร้อยเดี๋ยวมาถ่ายอีกทีนะฮะนี่มาดูคร่าวๆนะครับ ดูตัวน็อตนะครับ ไม่มีขยับนะ นะเบรก เอ บี เอส ห้องเครื่องนะครับท่อคงท่อแท้ต่างๆมีครบ นะครับคานหน้านะครับ แต่ละตัว R นะครับ เห็นไหม นี่นะครับตัว R อยู่นะครับ ตัว L อยู่นะครับเพจชัดเจนนะครับ เดือนพฤศจิกายนปี สองพันสิบห้า นะครับนะ ห้องเครื่องเดิมๆสีเอน้ำมันเครื่องไม่มียงไม่มีเยิ้มนะครับ นะก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับ ก็ใครสนใจนะฮะติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่ หรือว่า add ไลน์เบอร์ผมเบอร์นี้ได้เลยนะครับ ยังไงก็ขอฝากด้วยนะครับ Fortuner สองจุดแปด V ขับสอง ออโต้ปี สิบหก เอ้ย สิบห้าจุดสิบหก นะครับนะไมล์หลักหมื่นนะฮะราคาเดี๋ยวแจ้งอีกทีนะครับ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ